สวัสดีครับ ก็อันนี้นะครับอีกหนึ่ง ปัญหาที่ที่ลูกค้าเข้ามานะครับแล้วก็มาเจอเกี่ยวกับเรื่องของตัวรถยนต์นะครับรถยนต์เนี่ยสภาพรถยนต์ที่เข้ามาเนี่ย หลักๆเลยนะครับก็คือ เสียงที่รบกวนจากภายนอกเข้ามาในห้องตัวผู้โดยสารได้แก่เสียงฝนนะครับเสียงยางนะครับเสียงลมเป็นหลักๆเลยเนี่ยสาม point เนี่ยที่ทำให้รู้สึกเวลาที่เราขับขี่แล้วมันหงุดหงิดนะครับสืบเนื่องจากว่าตัวสภาพของรถยนต์เองเนี่ยเขาไม่ได้ป้องกันในในในสิ่งเหล่านี้ให้มันมันมันมามากนักนะครับเขาก็จะมีป้องกันโปรเทคเป็นจุดๆเท่านั้นเองวันนี้เราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการ ป้องกันเสียงรบกวนจากด้านนอกของรถยนต์เนี่ยนะครับเข้ามาภายในรถยนต์และปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับผมบอกได้เลยมันมีวิธีแก้ไข เราช่วยท่านได้ ด้วยวิธีการ damping นะครับ damping ตัวนี้นะครับจะมาช่วย แก้ไขให้กับลูกค้าได้นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับตัวกระดาษนี้นะครับเปรียบเสมือนกับตัวโครงสร้างของรถยนต์นะครับเพราะรถยนต์เนี่ยที่มีเกิดการแรงเสียดทานนะครับระหว่างลมนะครับหรือว่าอากาศเนี่ยที่วิ่งพาดผ่านเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเสียงได้เป็นกำหนดกำเนิดเสียงโดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ทราบมาก่อนและไม่รู้ตัวยางที่บนถนนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าแผ่น damping เนี่ยมันก็จะมาช่วยในเรื่องของเสริมให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับทำให้ ตัวรถเนี่ย พอมันมีความแข็งแรงมันมีความหนาขึ้นมาเวลาที่มันเสียดทานนะครับเสียดทานที่เป็นลมวิ่งเสียดทานเนี่ยมันก็ไม่เกิดเสียงพอมันไม่เกิดเสียง มันก็ไม่ได้ยินเสียงพอไม่ได้ยินเสียงเนี่ยมันก็จะมีเสียงที่มันเป็นสิ่งแวดล้อมรอบด้านข้างอีกเราก็จะใช้เจ้าตัวสเปนนะครับตัวเนี้ยเป็นตัวเก็บเสียงให้อีกทีหนึ่งเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ชมอ่ะจะลดปัญหาในเรื่องของการที่ได้ยินเสียงจากข้างนอกได้เลยนะครับ การ damping ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยอย่างที่บอกอะครับว่า damp เนี่ย มันเป็นตัวหยุดเสียงไม่ใช่ตัวเก็บเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนแรกๆเนี่ย เราต้องตีทำยังไงก็ได้ให้ให้จะเห็นได้ว่าเวลาพอเรารื้อออกจากตัวโครงรถเนี่ยรื้อออกมาเสร็จปั๊บมันจะมีคานเหล็กนู่นนี่นั่นแต่มันแผ่นเนี่ยมันจะไม่ติดกัน พอแผ่นไม่ติดกันเสร็จปั๊บครั้งแรกเลยเนี่ยเราต้องทำแผ่นพวกนี้ให้มันติดกันก่อนโดยด้วยวิธีการ ซีลซีลหรือ ชีน ก็ด้วยด้วยซิลิโคนซิลิโคนเนี่ยที่ที่เวลาที่เราใช้มันจะไม่ใช่ซิลิโคนทั่วไปมันเป็นซิลิโคนที่เป็นตัวยึดระหว่างเหล็กกับเหล็กอ่ะ เป็นเหมือนกาวอย่างหนึ่งแต่เป็นซิลิโคนยิงเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเหล็กก่อนลำดับแรกเลยขั้นตอนแรกเลยเป็นแบบนี้พอหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงอ่ะให้ ให้รถเนี่ยมันแข็งแรงเพิ่มขึ้นอีกก็ใช้เจ้าตัว damp damping เนี่ย ตีเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องเป็นเหมือนตารางตารางหมากฮอต หลังจากนั้น นะครับ ก็ test ด้วยวิธีการเคาะรถอันนี้จะต้องใช้ความสามารถของหรือว่าใช้ประสบการณ์ของช่างโดยปกติเนี่ย รถที่มาจากโรงงานเนี่ยมันจะดังป้อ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 งเหมือนกับสังกะสีอ่ะเราเคาะเหมือนสังกะสีแต่พอเราตีตารางเข้าไปแล้วเนี่ยมันมันจะเก็บมันมันมันเหมือนคล้ายๆเหมือนมันหนาขึ้นนะเคาะเสียงมันจะเปลี่ยนไปแล้วในการเคาะในแต่ละพื้นที่เนี่ยเสียงเนี่ยจะต้องกำหนดเท่ากัน ตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ damp นะครับส่วนตรงนี้ damp ไปแล้วที่เราตีตารางอย่างที่ผมบอกนะฮะทำตามขั้นตอน เสียงเปลี่ยนไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นจุดอ่อนของตัวรถเนี่ยเรา damp เข้าไปแล้วสองชั้น เสียงแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงพอเสียงเข้ากันเสร็จปุ๊บโอเคได้ละเสียงใกล้เคียงกันเอาแค่ใกล้เคียงนะครับ เราค่อยแปะแผ่นใหญ่ ในแต่ละพื้นที่ถ้าเป็นพื้นที่เล็กเราก็จะตัดเป็นเซตเล็กๆอะฮะแล้วเข้าไปแปะพื้นที่ใหญ่ก็ใช้เป็นแผ่นใหญ่แปะ ตั้มเดี๋ยวตัวนี้รีดให้สนิทกันไปเลยนะ สนิทกับตัวตัวถังรถแล้วมันก็จะได้ไม่ต้องสั่นกระพือ โอเค เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับที่ ที่ทำไมเราเลือกใช้ในเฉพาะจุดเมื่อกี้เนี่ยมันต่อเนื่องกันมาว่า ในการเลือกใช้เฉพาะจุดเนี่ยมันก็จะมีความหนาความบางและคุณสมบัติของของแต่ละชนิดแล้วตัวชนิดของแผ่นแดมเองเนี่ย ก็ ก็มีแต่ละ section ที่แยกกันออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามอย่างนี้เนี่ย ลำดับแรกความหนาผมผมให้ให้ให้ชนิดของความหนาก่อนนะครับความหนาที่มีหนาขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมีประมาณหนึ่งมิล หนึ่งมิลครึ่งนะครับแล้วก็อยู่แถวแถวเกือบเกือบสองมิล นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกที่จะใช้ในแต่ละที่เนี่ยก็ต้องดูคุณสมบัติเช่นซุ้มล้ออย่างเงี้ยใช้ไปเลย มิลแปด มิลแปดมิลห้ามิลห้าสองชั้น นี่ครับหนึ่งมิลหนึ่งมิลหนึ่งมิลห้าเราทำพื้นนะ แล้วก็หลังคาอย่างเงี้ยครับถ้าเราจะใช้ เราก็ใช้มิลครึ่งก็ได้ ประตูเราใช้มิลเดียวก็ได้ เพราะว่ามันมีการตีตารางที่เพิ่มความหนาอยู่แล้วลูกค้าบางท่านน่ะบอกว่าใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วเพิ่มน้ำหนักไหมอ่าเราก็จะต้องมานั่งดูกันอีกครับว่า คุ้มได้คุ้มเสียตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่อง การใส่ใจแล้วก็เรานั่งคุยกันว่า จะให้มันเงียบมากน้อยแค่ไหน ลูกค้าบางท่านเนี่ยเข้าใจว่าแดมสี่ประตูนี่เงียบแล้วไม่ใช่ครับ ไม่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 มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะแดมเนี่ยถ้าจะเพิ่มความเงียบนะครับมันก็จะมีเป็นเปอร์เซ็นต์มันมีเป็น point ของมัน ข้อดีของการที่แดมในรถเนี่ยแล้วไม่ต้องติดเครื่องเสียงเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าทุกคนเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วมันหลอกกันไม่ได้ความเงียบ เงียบคือเงียบไม่เงียบคือมันไม่เงียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าแผ่นแดมเนี่ยถ้า ไม่ต้องมันไม่ไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการติดเครื่องเสียงเลยมันก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของความเงียบกับไม่เงียบ อันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะคุยกันถึงในเรื่องของความหนา แล้วก็ตัวชนิดของแผ่นเองเนี่ย ปัจจุบันที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยก็จะมีอยู่สัก สองสาม ชนิดชนิดแรกเลยที่เราเห็นกันเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นดำแบบนี้เป็นเป็นดำเนื้อแบบนี้เป็นดำ แล้วก็ อีกแบบหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นที่เป็นฟอยล์เป็นแบบอย่างนี้ ที่เป็นฟอยล์แบบอย่างนี้ แล้วก็ด้านหลังมาเนี่ยเขาก็แกะออกมานะฮะสี อันนี้จะเห็นได้ว่าสีสองสีนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะ อ่าผมบอกให้ก่อนเลย เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ สีเขาไม่เหมือนกัน ผมบอกเลยสีไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะคุณสมบัติในการผลิต สารตั้งสารที่ใช้อย่างเงี้ยมาไม่เหมือนกันตัวแบบนี้จะมีกลิ่น มันมาจากยางมะตอย ยางมะตอยเพราะนั้นเนี่ยพอยางมะตอยปุ๊บลำดับลำดับแรกเลยตัวเนี้ย ทำไมฮะทนความร้อนได้ไม่สูง หลอมละลายไวนั่นคือหมายความว่าถ้าไปติดในพื้นที่ที่เป็นตั้ง ตั้งเก้าสิบ นะครับที่ไม่ใช่เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยตั้งเก้าสิบองศาเนี่ยการ ความร้อนเนี่ยมันจะทำให้เปลี่ยนรูปทรงได้ง่ายสองมีกลิ่น พอมันมีกลิ่นแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็สร้างมลพิษในรถอ่ะเพราะเรามันอยู่ในรถอ่ะแล้วสูดดมเข้าไป พอมีความร้อนเนี่ยพวกนี้ก็จะปล่อยสารที่หรือที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาให้ให้ให้เรารู้สึกว่าเป็นเป็นมลพิษภายในรถแล้วแต่อีกแบบหนึ่งก็เป็นสารสกัดหรือว่าสังเคราะห์ออกมาที่เขาเรียกกันว่า butyl rubber ตัวนี้เนี่ยมันก็จะผ่านการจากห้องแลบมานะครับว่ามันยืดหยุ่นได้สูงละ มันยืดหยุ่นได้ในตัวมันละ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทนทนความเย็นได้ลบแบบเยอะๆเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ได้หลายสิบองศา แต่ความความร้อนเนี่ยเพราะบ้านเราเป็นเมืองร้อนไง ร้อนเนี่ยทนสูงได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้นมันแล้วมันก็จะยืดไปเรื่อยๆแล้วพวกนี้ เอาพูดกันง่ายๆเลยก็คือ เราก็คิดค้นขึ้นมาว่ามัน ไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นเหมือนแบบหมักฝรั่งแล้วกลิ่นเนี่ย ไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นได้สูงทำให้เวลามาใช้ในพื้นที่ที่มัน เป็นซอกซอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะ ก็ยืดหยุ่นได้ดีกว่า ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่หยุดแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยคือเรื่องอะไรก็คือเรื่องของการ เก็บเสียงเก็บเสียงเนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าสเปนตัวนี้ก็จะเป็นไม่ใช่ฟองน้ำนะฮะเพราะว่าการใช้การใช้พวกนี้ บางทีเนี่ยเราเอาฟองน้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ในประตูเนี่ย แล้วยังโดนน้ำไปล้างรถเข้า car care อะไรก็แล้วแต่ด้วยด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความชื้นหรือน้ำเข้าเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอมน้ำจะทำให้ให้ให้รถเราเนี่ยมันเกิดสนิมได้อะไรได้เพราะนั้นพวกนี้นะครับกึ่งกึ่ง แต่แต่ก็จะมีความคงทนที่ที่เรียกว่าไม่ดูดซับน้ำแล้วก็ ไม่มีน้ำหนักอะไรมากมายนักแต่เป็นตัวเก็บเสียงแต่ไม่ใช่ฟองน้ำ ก็เป็นสเปนตัวนี้จะเป็นตัวเก็บเสียงที่บอกว่า ไอ้เจ้าตัว แดม ไปหยุดเสียงแต่ตัวนี้เป็นตัวเก็บเสียง พื้นรถที่มันมาอย่างเงี้ยครับจะเห็นได้ว่าในรถยนต์เนี่ย ผู้ผลิตเองเนี่ยก็พยายามที่จะ มีเกี่ยวกับเรื่องของใยใยที่เป็นใยสังเคราะห์ที่เป็นเก็บ อย่างเช่นพื้นรถอย่างเงี้ยครับที่มีความหนาที่ ชาวภาษาชาวบ้านเรียกว่าผ้าห่มเข้ามาซีลกันอยู่แล้วแต่ประเด็น point เองเนี่ย ตัวเหล็กเองเนี่ยครับเพื่อเพื่อลดต้นทุนในการผลิตของเขาเองเนี่ยเขายังใส่มาไม่ ได้เป็นแค่บางจุดเป็นบาง point ที่มันต้องต้องมีเสียงดังๆเท่านั้นแต่เรื่องของการขับขี่ที่เราอยากได้มากกว่า กว่าที่มันเคยเป็นเนี่ยเราก็จะต้องมาปูไอ้เจ้าแผ่น damp เนี่ยเพิ่มเติมใส่เข้าไป ครับ และนี่คือวิธีการแก้ปัญหาเสียงรบกวนนะครับด้วยวิธีการ damping จาก PowerSound วี เก้า บางแสนครับ